โอ้โหตอนนี้ ขึ้นแล้วครับผมจุฬาเหินฟ้าโคราช โห หนักมากเลย1.50 เมตร ทีมงานจุฬา โคราชครับผมที่สนามโรงเรียนโนนตูม ระวังเชือกขาดเด้อ โอ้โหขึ้นชันมาก สองครั้ง ครั้งที่สองขึ้นเลยฮะ ครั้งแรกปรับเข่านิดนึง ปล่อยครั้งที่สองขึ้นเลยครับ สัมภาษณ์ช่างหน่อยโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคไหมช่าง
โอเคโอเคโอเค
โอเค
แจ๋วแจ๋ว
โอเคไหมผ่านไหม
สุดยอด
จะได้จะได้
สั่งจองกี่ตัว
สั
เอากี่ตัว
ก10 ตัว
10 ตัวเลยอะ <laughs> เราไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไปปล่อยต่อเพื่อนๆได้เพื่อนๆที่สนใจเยอะ
สนใจทักมาได้ครับผมจุฬาเหินฟ้าโคราช
ถอยอีกถอยอีกถ้ามันเบาถอยอีกเพราะว่ากลัวมันลงต้นมะขาม
1.50 เมตร สนุกด้านล่างครับผม
ในเวลาลงมันลงเร็วถอยไปนี่ทางเสาธงมันมีหลุมระวังหลุม ถอยหลังดูหลุมนะ ให้มันลงต้องลงในสนามไม่ว่าล่ะกลัวมันจะลงในต้นไม้เลย
น่าเสือทีมงานหันหน้ามาหน่อย
เชเชเช
โอเคผ่านไหม
สุดยอด สุดยอด
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋วหาไปที่ไหนไม่มีแล้ว ยอด
ครั้งเดียวน่าเสือจับกล้องให้หน่อยจับพี่เฉยนะ
อันนี้เข้าไปเลย
จับไว้เฉยระวังระวังนิ้ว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 
เข้าไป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  เข้าไป เข้าไปยืนโน่นบรรยายได้เลย
เป็นจุฬาโคราชครับผม
เดี๋ยวพออย่าเข้ามาสิเอาครึ่งตัวพอ
จุฬาเหินฟ้าโคราชนะครับ นี่มา test เรียบร้อยวันที่ 23 เมษายนครับผมนี่ครั้งที่2เนี่ย test 2ครั้งขึ้นเลยครับ ลมดีมากเลยลมฝนนะลมีฝน
เด๋ยวจะให้ดูจุฬานะตอนนี้กำลังขึ้นกล้องกำลังขึ้นก้าวว่าวกำลังติดลม มาดูได้เลยมาดูได้เลยติดลมแล้ว
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เอ๊ะครั้งที่2เนี่ยติดตั้งปุ๊บครั้งแรกมันเบาหัว เราดึงหน้าไปไงพอปรับปุ๊บ ได้เลยได้เลย สองครั้ง
อ้าวพอเห็นว่าวไอ้นั่นน่ะ
โอเคครับผมโอเค
แน่นอนเลย เอ้ย